สวัสดีครับ โอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับ trick และวิธีการใช้งานทีวี LG นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่เคยพบปัญหาสอบถามผมเข้ามาเหมือนกันว่าบางทีใช้ทีวีตามคอนโดหอพักสำนักงานอะไรประมาณนี้นะครับมีทีวีนะครับรอบๆเลยหลายเครื่องมากนะครับแต่เราอ่ะต้องการจะเอามือถือนะครับสะท้อนหน้าจอไปแต่คราวนี้ใน list รายการเนี่ยมีทีวีนะครับเยอะแยะไปหมดซึ่งเราไม่รู้ว่าไอทีวีที่โชว์พวกนั้นอ่ะมันเป็นเครื่องของเราไหมนะครับบางคนพลาดเหมือนกันนะครับสั่งสะท้อนไปอยู่ๆอ้าวไม่ใช่เครื่องที่เราต้องการก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับยังไงก็ผมอาจจะแนะนำนะครับ trick นะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยก็คือตัว ที วี LG เนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ซีรีส์ สองพันสิบสี่ จนถึงซีรีส์ สองพันยี่สิบ ปัจจุบันเนี้ยนะครับที่เป็น webOS ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถไปกำหนดตั้งชื่อมันเองได้โดยที่ว่าพอเราตั้งชื่อมันไปแล้วเนี่ยนะครับอุปกรณ์อื่นนะครับที่มาค้นหาเนี่ยมันจะเจอเป็น ชื่อที่เราตั้งไว้เองเลยนะครับซึ่งจะตัดปัญหาเรื่องที่ว่าสะท้อนหน้าจอไปผิดเครื่องหรือว่าไม่มั่นใจว่าใช่เครื่องเราหรือเปล่าได้นะครับไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเราต้องการจะตั้งชื่อหรือกำหนดชื่อตัวทีวีนะครับให้กดปุ่ม setting นะครับที่รีโมทเลยอันนี้เหมือนเหมือนกันเลยครับแต่ละรุ่นคล้ายๆกันเลยอ่ะก็คือให้เรากดตั้งค่านะครับรูปฟันเฟืองที่รีโมทนะครับ จากนั้นนะครับไปดูที่บรรทัดที่ใช้คำว่าการตั้งค่าทั้งหมดนะครับผม ส่วนหน้าต่อมานะครับให้เลื่อนลงมาหานะครับบรรทัดที่ใช้คำว่าการเชื่อมต่อนะครับอันนี้ สองพันยี่สิบ เนี่ยจะใช้ว่าการเชื่อมต่อนะส่วนถ้าเกิดเป็นซีรีส์ย้อนลงไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะใช้คำว่าเครือข่ายนะครับโอเคแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูนี้ครับ ชื่อทีวีนะครับอ่าอย่างตัวเนี้ยที่ผมทดสอบอยู่เนี่ยใช้ชื่อว่าอ่า LG webOS ที วี ยู เอ็น เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ พี ที ซี นะครับซึ่งเป็นรหัสเดิมของตัวเครื่องนะครับส่วนถ้าเกิดรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นชื่อนะครับที่ที่ถูกเซตไว้ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย webOS ประมาณนี้นะครับโอเคเรากดเลือกไปเลย นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะไอตัวชื่อที่ว่าเนี่ยเราสามารถแก้ไขนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับอ่าส่วนอย่างผมเนี่ยนะครับอยากจะให้รู้ว่าเป็นของตัวเองหน่อยเนี่ยผมอาจจะเพิ่มคำว่า นะครับ oat amma ต่อไป โอเค ถ้าเกิดอันนี้ผมลองแล้วนะครับ ข้อจำกัดก็คือเหมือนว่าความยาวเนี่ยนะครับมันอาจจะมีอยู่นะครับก็คืออย่างตอนนี้ผมเพิ่มได้แค่ตัว O อย่างเดียวนะครับโอเคอ่านั้นเดี๋ยวผมลบไปเลย ตั้งเป็นชื่อว่า oat amma เลยนะครับ อ่าโอเค เพียงเท่านี้นะครับ ตัวชื่อทีวีเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นชื่อ oat amma ทันทีนะครับ เมื่อไหร่เวลาเราเอาตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ จะสะท้อนหน้าจอหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะต้องการจะจับคู่กับตัวทีวีตัวนี้มันจะเจอเป็นในชื่อ oat amma เสมอแทนและอ่ะผมยกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดผมเข้าไปที่โหมดรองรับนะครับ แล้วเข้าไปที่ข้อมูลทีวีเนี่ยปกติมันก็จะเป็นโชว์ชื่อทีวีใช่ไหมครับโมเดลจริงเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติกดย้อนมาเนี่ยนะครับ ข้อมูลทีวีตรงนี้มันจะใช้ชื่อว่า oat amma ทันทีนะครับ การแก้ไขชื่อเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วอุปกรณ์อื่นเนี่ยจะเจอในชื่อนี้นะครับ ยังไงก็นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่เจอปัญหานะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วไม่แน่ใจว่าทีวีนะครับที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ยเป็นตัวไหน เราตั้งชื่อดักไว้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวมือถือเนี่ยมันจะโชว์เป็นชื่อนะครับที่เรากำหนดไว้เองนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ